สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ไทกะเลิงฟาร์มนะครับผมสำรวจราคาวัวราคาควายครับอยู่ทางสกลนครพี่น้องนะครับจะเจอกันครับมื้อนี้เช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับพี่น้องนะครับกับตลาดนัดโคกระบือท่าแร่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครเฮาครับพี่น้อง นะครับพาพี่น้องมาสำรวจเบิ่งราคงราคางัวครับในช่วงปลายปีแบบนี้นะครับกับตลาด หลักๆนะครับตลาดหลักของสกลนครครับท่าแร่นะครับเช้านี้ นะครับเบิ่งบรรยากาศด้านหลังครับผม ให้พี่น้องได้เบิ่งครับบรรยากาศด้านหลังก็ค่อนข้างที่จะนะครับอ่าหนาแน่นพอสมควรนะพี่น้องนะครับค่อนข้างที่จะหนาแน่น นะครับ หลายพอสมควรครับอ่าสำหรับตลาดท่าแร่นะครับผม สำหรับพี่น้องเฮาที่สนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับจะ มีทุกวันเสาร์พี่น้องนะครับอ่ามีทุกวันเสาร์นะเริ่มตั้งแต่ตีสี่เป็นต้นไปเลยพี่น้องนะครับมีตั้งแต่ตีสี่เป็นต้นไปนะครับก็เริ่มเข้ามาซื้อขายกันแล้วนะครับ เอาง่ายๆคือนะครับเปิดไฟซื้อขายกันแล้วนะครับตั้งแต่ตีสี่ เอาพี่น้องนะครับเดี๋ยววันนี้มาสำรวจราคาให้เบิ่งครับทางสกลนครนะครับอย่าลืมครับเบิ่งแล้วฝากกดติดตามและก็กด Subscribe เนี่ยนะครับเบิ่งแล้วฝากกดติดตามและก็กด Subscribe ให้บ่าวกะเลิงนะพี่น้องนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมออกสำรวจราคาราคางัวนะครับสอบถามราคางัวให้ในช่วงนี้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวย่างรอมาทางนี้ครับผม สวัสดีครับฮอยเจครับมื้อนี้
ครับผม
อ้าวฮอยเจนำเงินแต่เช้าได้มื้อนี้นะ
รับเงินเก่าครับ
<laughs> นำเงินเก่า ได้มาบ่มื้อนี้
มาครับผม
หลายตัวอยู่ปะ
หลายครับสิบสองตัว
น่ะ โอ้สิบสองตัวมื้อนี้ได้มาหลายเลยนะครับ เออ เอานะครับเดี๋ยวสอบถามราคาของนะครับฮอยเจให้เบิ่งครับมื้อนี้ ทางไหนแน่มื้อนี้
ไปกู้ครับผม
แม่นหมดเลยบ่
ครับผม
โซนนี่
แมนมัด
อ๋อนะครับมันมาหลายโต๊ะครับมื้อนี้นะครับหลายไปไหนตัวเด็ดตัวเทิกเนี่ย
สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพันบาทเนาะเป็นเล่เทิกเนาะ
เล
เป็นลูกเอ่อเป็นเล่ตัวผู้นะพี่น้องนะเป็นเล่ตัวผู้นะครับ นี่ พร้อมคุณพร้อมยังเลยนะครับเนี่ยขนกันหยุ่ยยาวนะครับสามสิบห้า
ครับผม
สามสิบห้าตัวนี้เด็ดอ่ะ
ตัวนี้ก็สามพันห้าห้าร้อยครับ
ตัวนี้สามหมื่นห้ากับอีกห้าร้อยบาท
กับแม่มาร
แม่ม่านวะแม่เจตัวนี้นะครับเบิ่งทรงคือซีมานพี่น้องนะครับท่อมันก็ใหญ่ๆ นี่ นะครับ อ่ะขออนุญาตพี่น้องนะครับเปิดเลนส์วายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับพอดี งัวหลายอยู่โซนนี้ครับมันถ่ายแล้วมาบดเต็มโต
ประมาณห้าหกเดือนแล้ว
นะครับ มาหนาวเดือผสมเล่ไว้บ่คือกันบ่ตัวนี้
ครับผมสมเล่
เท่าไหร่นะราคาเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
สามหมื่นห้าพันห้าร้อย
สามหมื่นห้าพันกับอีกห้าร้อย
ครับ
นะครับตัวหนักก็สามหมื่นห้า
ครับ
อ่าตัวนี้ลูกในท้องแล้ว
ครับผม
นะหลายเดือนแล้วเนาะเอาข้างในอีก
แม่ลูก
แม่ลูก
สี่หมื่นเจ็ดพัน
สี่หมื่นเจ็ดพันแล้วย่างมาแล้วนี่ครับพี่น้อง นะครับ ลูกแรก สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท นะครับ เป็นแม่เล่ลูกเล่นะครับลูกเป็นตัวเมียป่ะ ลูกตัวเมียเนาะ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทพี่น้องนะครับแม่ลูกนะครับลูกเป็นตัวเมีย นะครับลูกขนาดอยู่ประมาณห้าหกเดือนหกเดือนได้เนาะประมาณนี้เนาะ นะฮะประมาณนี้ครับพี่น้องใหญ่แล้วนะครับ อะไรอีก สีแดงทางนี้ อันนี้ป่ะ แม่ลูกคือกัน ลูกเป็นตัวผู้ นะครับ อันนี้ร้านไปไหน
สองหมื่นเจ็ดพันครับ
สองหมื่นเจ็ดพัน เป็นแม่ลูกเนาะ ลูกเป็นตัวเทิร์กตัวนั้นครับพี่น้องนะครับลูกเป็นตัวเทิร์กนะครับแม่มันก็จะเป็นงัวไทยเนี่ยนะครับออกงัวไทยเนี่ยพี่น้องนะครับอันนี้เด้
ตัวนี้สามหมื่นสามพันห้าร้อย
สามหมื่นสามพันก็อีกห้าร้อยสถานะตัวนี้เด้เป็นไง ตัวนี้โบทราบท้องว่างว่ะอ่าตัวนี้นะครับท้องว่างครับตัวนี้ สามหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ สามหมื่นสามพันห้าร้อยตัวนี้เป็นตัวเมียครับผมยังไม่ได้ผสมนะครับสูงก็อยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าสามสิบหกนะครับนะครับ ประมาณนี้มีแม่ใหญ่นะก็ที่ทรงใหญ่เนี่ยโครงสร้างดีเนี่ยนะครับผมเอาของห้อยเจวันนี้หลายตัวเลยนะครับมาให้พี่น้องได้เลือกกันนะครับเอาฝากเบอร์ให้นะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสามศูนย์
หนึ่งสามศูนย์
สี่สามเก้าห้า
สี่สามเก้าห้าในห้อยเจวังยาง
วังยาง
อยู่วังยางเลยเนาะ
ครับ
เอาโอเคขอบคุณหลายครับนะครับผมมีหลายโต๊ะครับให้ได้เลือกกันมื้อนี้นะครับสอบถามราคาคร่าวๆครับ
ครับ
ชื่อเท่าไหร่ว่ามาเลย
เอานี่ครับพ่อพ่อเพิ่นเบิ่งหลายหลายท่านอยู่เนี่ยสวัสดีครับผมหอยาวครับ ของใหญ่บ่มื้อนี้
นี่
หลายไปได้หอยาวตัวเนี่ย
สี่หมื่นห้าพันครับเอื้อนไว้
สี่หมื่นห้าพันราคาห้องไว้เนาะนะครับนี่พ่อเพิ่นก็เบิ่งอยู่สนใจบ่พ่อตัวนี้คักอยู่วะ มักอยู่เนาะอ่ามักอยู่มักอยู่ นะครับ สี่หมื่นก็อีกห้าพันบาทสูงยาวเนาะ เป็นตัว
หกสิบหมดแล้วนี่เนาะ
เออสูงยาวพี่น้องนะครับ นี่ เป็นตัวผู้พร้อมขุนนะครับพร้อมขุนเลยเนี่ย นี่ ครับ สูงยาวพี่พี่น้องนะครับ นี่พ่อเพิ่นกระเบิ่งอยู่กำลังนะครับต่อรองราคากันอยู่ครับอยู่ประมาณร้อยสี่สิบได้นะครับสำหรับส่วนสูงนะครับเป็นเล่ นะครับ เอาตัวผู้
สี่หมื่นห้าพัน
สี่หมื่นห้าพันตัวได้อีกมือเนี่ยเอายาว
งามงาม
ตัวนี้วะ
ห้องตัวนี้
ตัวนี้ม่าน ลายไปได้ครับห้องไว้ครับ
สี่หมื่นครับตัวนี้
ตัวนี้ห้องสี่หมื่นเนาะ นะครับ
สมบักนะนั่นสมบัก หมูหัน
ผสมหมูหันไว้ นะครับเป็นชาโลเล่เนาะ
เนี่ยเจ็ดเดือนแล้ว
ได้เจ็ดเดือนว่าสั่นนะครับราคาเป็นห้องไว้สี่หมื่นครับพี่น้องนะครับห้องไว้สี่หมื่นนะครับผสมหมูหันไว้นะครับได้ประมาณเจ็ดเดือนเนี่ยครับท่ายใหญ่ๆนะครับท้องแก่แล้ว นะครับเอานะครับอันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็คลอดโบนานนะครับเอาลูกมันนะครับเป็นเล่ตัวได้อีกครับมือนี้
พี่แน่พี่แน่ลูกสาว
เออนี่สามหมื่นสองพัน
ตัวนี้สามหมื่นสองพัน นะครับ เป็นบราห์มันแดงนะครับ
ลูกตัวนี้งอตัวนี้
อ่า สามหมื่นสองพันบาท อืม นะ สามหมื่นสองครับพี่น้องสำหรับตัวนี้นะครับ สูงคือกันยงยง อ่า นะครับเอานะครับของหอยยาวหลายโตนะครับสำหรับมือนี้นะครับเอาสนจิตสนใจก็ได้มีทั้งแม่ท้องท้องแก่ก็มีบักเทิกพร้อมขุนใหญ่ๆนะครับแล้วก็เป็นแม่นี่นะครับ ได้ลูกแล้วเนาะตัวนี้
ลูกหนึ่งครับ
ผ่านลูกหนึ่งเนาะ
ขายลูกมันไปแล้วลูกเทิกลูกมันเป็นตัวเทิก
อ่า ลูกตัวเทิกนะครับ
ผมบักซี่ไว้เข้าไป
อ่านี่ครับเบิ่งท้ายมัน เอ๋อพี่น้องนะครับ
ลูกมันตัวน้อยๆในสี่เดือนห้าเดือนได้ขายหมื่นห้าได้ลูก
อ่า
งามแท้
เอาคักอยู่พี่น้องนะครับสำหรับตัวนี้
น้อยๆนี่ขายหมื่นห้าข่อยก็อดบ่ได้ขายจ้ะ
อ่านะครับแยกลูกไปแล้วนะครับผมเอ้า
เออ ถ้าว่าจะซื้อ
ฝากเบอร์ครับหอยยาว
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
สามสามสาม
สามสามสาม
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สองศูนย์สอง
สองศูนย์สองนะครับหอยยาวครับผมอยู่นาแกเนาะครับเนาะอ่าอยู่นาแกขอบคุณหลายๆครับหอยยาวครับอ่านะครับสอบถามราคาจากหอยยาวครับมีทั้งแม่ท้องแก่นะครับมีทั้งอ่าพ่อมขุนนะครับโอ้อันนี้เป็นตัวผู้ใหญ่ครับพี่น้องนะครับเห็ดพ่อพันธุ์ได้นะครับ สูงครับสูงใหญ่สำหรับตัวนี้โอ้โบทเต็มเลยนะครับของผู้ใดน้อยเนี่ย ใหญ่ๆแบบนี้ นี่ เอานะครับแล้วค่อยมาสอบถามราคาให้พี่น้องนะครับย่านะพี่ครับ
กินไรแล้วลูกมันกินนม
ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับมือนี้ โซนทางนี้นะครับรู้สึกว่าราคานะครับในช่วงนี้สิชาโลเล่สิเป็นราคานะครับเท่าที่สอบถามมาราคาชาโลเล่ค่อนข้างดีเป็นราคาอยู่ช่วงนี้นะครับแต่งวดแดงราคากาสิตกเนี่ยนะครับราคาณปัจจุบัน
นาท่ายไป
นะครับผม
มันได้หรือค่าย
อ่า <laughs> แม่นบอกชาโลเล่ได้ข่าวว่าช่วงนี้ราคาดีว่ะ
ครับครับ ช่วงนี้ก็เจ้าเขาคุ้นแล้วก็คุ้นก็บ่ได้ไล่ปีอีก
อ่า
เจ็ดเดือนแปดเดือนก็ได้ออกแล้ว
อ่า
สโลเล่
สีเอาเข่าคอกคุณประมาณเจ็ดแปดเดือนเนาะ
ครับ
ชาโลเล่นะครับ
เอามาคุ้นเข้าคาดเดี๋ยวนี้
อ่างัวขุนขาด
ส่งจีนได้
มีตลาดส่งออกว่าง่ายเถอะนะครับความต้องการสูงราคามันก็ขึ้นนะครับพี่น้องนะครับเอาจากที่สอบถามมาเนาะ
ครับครับครับ ได้มากบอก
ขึ้นในพนาเอ้ย
อ่านะ
ยังอีตูดเกษตรกร
อ่าเนาะ
แมนครับ
ให้มันขึ้นแน่สิ
แมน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 
อ่าแต่งัวแดงช่วงนี้ราคาลงครับลงแห้งอะดีพี่น้องนะครับ
งอแดงกิโลละสองร้อยห้าสิบเหมือนเดิมครับ
อืม
<laughs> เนื้อเหมือนเดิม
เอานะครับในสอบถามกับในห้อยเบิ้ลนะครับอ่าตามนั่นเอามีตัวใดให้พ่อได้เบิ้งแนวมือเนี่ย
ตัวไหน
ไอ้ไม่แจ้งว่าหัวหน้าไฟนะพันเบาซาพัน
เออตัวนี้สาวเอสห้าร้อยตัวแดง
สาวเอ็ดห้าร้อย
ครับ
ผู้แดงนี่เนาะ
ครับครับ
สาวเอ็ดห้าร้อยตัวนั้นเด้
ยักษ์ตัวหาน้องเพื่อนแม่ลูกอ่ะ ห้าสิบปลาย
ห้าสิบปลาย
นี่นี่เจ้าหลานนั่งอยู่นี่
อ๋ออันนี้ตัวแดงของของพ่อเพิ่น
ครับ
นะครับสาวเอ็ด
สาวเอสห้าร้อยต่อรองกันได้นิด
สาวเอ็ด เอาไปคุณเลยเอาไปคุณเลย
ครับ
นะครับ <laughs> อ้าวนะครับตัวใดอีกมั้ยเนี่ย
พูดน้องพ่อมาตัวนี้
อ่ะเดี๋ยวพาย่างเบิ่งเพิ่นพาย่างเบิ่งเลย
เอานี่นี่นี่สามแปดห้าร้อยสโลเล่นี่
สาวแปดห้าร้อยชาโลเล่
เออต่อรองกันได้นิดนึง
ต่อรองกันได้เออน่าสนใจพี่น้องอ้าว
ห้อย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 
ซาวแปดห้าร้อย
ครับครับ
นะครับ ตัวใดอีกมือเนี่ย
เบิร์ดน้องผม
นะมีประมาณสองตัวพอพอได้เบิ่งครับมือเนี่ยของของพ่อเพิ่นนะครับ อันนี้เป็นชาโลเล่ครับซาวแปดกับอีกห้าร้อยตัวนี้ซาวเอสนะครับ เป็นบราห์มันตัวผู้นะครับ อันนี้ก็พร้อมขุนนะครับ พี่น้องนี่ ประมาณนี้ครับสำหรับเซานี้ของพ่อเพิ่นนะครับเอาฝากเบอร์ครับ
ครับครับ ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่หกสี่
สี่หกสี่
เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับผม
พ่อตีนะหัวบอ
นาหัวบ่อนะครับ เนี่ยเพิ่นกำลัง จิบกาแฟฮ้อนๆอยู่อากาศหนาวๆนะครับ เอาโอเค ขอบคุณเลยครับผมขอบคุณครับนี่
ครับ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 ขอบคุณครับ
พอได้ถามครับในช่วงนี้ นี่ก็เป็นเล่ เล่เมียเนาะพ่อตัวนี้ ได้ไม่ได้ไอ้
แปดห้าร้อย
ซาวแปดห้าร้อยนะอันนี้เป็นตัวเมียครับผม ซาวแปดห้าร้อย ขนยาวๆเลย นะครับ อันนี้เด้แม่นปะ อันนี้โมแม่นของเพื่อนเนาะ นี่นะครับ นี่ครับมีประมาณนี้ครับของหอยยาวครับเนี่ย เอานะครับย่างเราต่อ ย่างเราต่อพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าโซนทางนี้กะสิคึกคักเนี่ย นะครับงัวหลายนะครับ แล้วก็สีหลักๆ ช่วงนี้ก็สิเห็นเป็น เป็นชาโลเล่นะครับค่อนข้างที่จะหลายสำหรับไอโซนสกลนครนะครับแต่อย่างที่สอบถามนะห้อยเพิ่นไปเมื่อสักครู่นะครับ บอกว่าราคาช่วงนี้ค่อนข้างที่ดีสวัสดีครับผม
ครับผม
ได้มาหลายตัวป่ะครับพี่อดิเรกวันนี้
มาสิบห้าตัว
มาสิบห้าตัวนะครับให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับ อ่า ท่านนี้ก็แม่นบ่ไอ้
ครับแม่นครับ
แม่นเมดเอาตัวนี้ลายไปไหนครับไอ้
ตัวนี้สามหมื่นสาม
ตัวนี้สามหมื่นสามนะครับ เป็นตัวเมียเนาะ
ครับผมแม่สาว
เป็นแม่สาวพี่น้องนะครับ สามหมื่นสามพันบาทนะครับ อายุประมาณร้อยเอ้ยขอโทษครับ
ครับ
<laughs> ขอโทษพ่อเพื่อนครับผม อ่า ประมาณ นะครับร้อยสามสิบ นิดๆนะครับสามสิบนิดๆสำหรับตัวนี้นะครับ นี่อ้วนท้วนดีเป็นแม่สาว ตัวนี้ได้
ตัวนี้สามหมื่นแปดเพิ่งแยกลูก
อ๋อเพิ่งแยกลูกนะแยกลูกไปครับสามหมื่นแปดพันบาทนะครับ แต่ได้สูงครับตัวนี้ได้สูงได้ยาวนะครับผม อ้าวทางไหนอีกครับ
ตัวนั้นสี่หมื่นสอง
ตัวนั่นสี่หมื่นสองพันบาทนะครับ เป็นตัวเมียเหมือนกัน โอ้ของพี่เหล็กช่วงหลังๆนี่เป็นตัวเมียหลายเนาะ
ครับโครงขุนครับ
นะครับ อ่า
เป็นโครงขุน
เป็นโครงขุนนะครับ
แล้วก็ตัวนั้นสามหมื่นหกห้าร้อย
ตัวนี้สามหมื่นหกห้าร้อย นะครับสามหมื่นหกพันกับอีกห้าร้อยเป็นตัวเมียคือกันครับ ตัวนี้ทรงคือสีแยกลูกมาแล้วครับเนี่ย สามหมื่นหกห้าร้อยนะครับสูงๆสิไล่เลี่ยกันครับประมาณร้อยสามสิบกว่าๆแต่ตัวนี้ท้ายใหญ่ๆครับพี่น้อง ตัวนี้ท้ายใหญ่ๆ เอาขักอยู่ครับ อ่า อะไรดีไอ
สามหมื่นสามตัวนี้
ตัวนี้สามหมื่นสามนะครับสามหมื่นสามพันบาท เป็นเล่ นะครับ เป็นเล่แม่เล่ สามหมื่นสามพันบาท นะครับวันนี้สูงนะครับพี่น้องนะครับเกือบเกือบร้อยสี่สิบ นะครับ หลายตัวครับ
หมดแล้วครับ
อืม
ขายออกหมดแล้ว
มีหลายตัวนะครับสำหรับวันนี้ให้พี่น้องเขาได้เลือกนะครับส่วนมากมื้อนี้เพิ่นเป็นตัวเมียล้วนๆเลยนะครับผมขุนได้เนาะอ้ายเนาะขุนได้นะครับแต่สถานะนี่บ่ทราบข้อมูลนะครับข้อมูลบ่ค่อยทราบอันไหนนะครับเราซื้อมาเป็นเป็นราคาเนื้อราคางัวเนื้อครับพี่น้องนะครับเอ้าพี่อดิเรกฝากเบอร์ผมเนี่ยครับเผื่อมีใครมานำศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง หนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหก
สี่แปดศูนย์หนึ่ง
สี่แปดศูนย์หนึ่งนะครับพี่อดิเรกครับอยู่อำเภอนาแกครับนครพนมติดต่อเพื่อนไปได้ครับมีตลอดมีมาตลอดนะครับเอ้าขอบคุณครับไอ้ครับขอบคุณครับ โซนนาแกนะครับ อ่า แล้วก็ซิมีนะห้อยทางโพธิ์สวรรค์นะครับที่ผมสอบถามนะโซนทางนี้นะครับโพนาแก้วอะไรเงี้ยนะครับ
ใส่งัวแดงให้แน่หัวหน้า
ได้ครับผมเออเป็นแม่ลูกครับเนี่ย
บ่แม่นครับ
โมเมนต์วะ
ตัวน้อยมันมาติดกันซื่อ
โอ้ตัวน้อยมาติด อ่าตอนแรกเขาเขาก็นึกว่าเป็นไอ้นั่นนะครับ
แยกงัว
นึกว่าเป็นแม่ลูกเอาชัดเจนพี่น้องไล่ไม่ได้อยากขาย
ตัวใหญ่นี่ยังได้สามสิบสามหาครับ
สามสิบสามหานะครับ
ค่าห้อง
ราคาแยกลูกมันปะแยกลูกไปแล้ว
ครับผม แยกครับ
แยกไปแล้วเออแยกไปแล้วสามสิบสามห้าร้อย นะครับสามสิบสามห้าร้อยสูงอยู่ได้เนาะ
สูงครับ
เออสูงอยู่ครับเนี่ย นะครับ สูงอยู่พี่น้อง นะครับ
สูงสูงยาวงัวสดอยู่
อ่า เอาพี่น้องนะครับเพิ่นแยกลูกไปแล้วสำหรับตัวนี้นะครับแม่มันก็จะชงนะครับจะจอยเนี่ยน้ำเลี้ยงบ่ค่อยถึงปานใดพี่น้องนะครับจะ ตามสูตรนะครับลูกแยกลูกแยกเต้าไปนะครับเดี๋ยวมันก็สิเริ่มกลับซัดแล้วนะครับอ้ายเนาะเอาตัวใดอีก
ตัวน้อยนะครับ
ตัวน้อยนะบ่แม่นลูกมันบ่
ตัวแม่
บ่แม่นเนาะอยากขายอะไรไปตัวน้อยเดี๋ยว
ตัวน้อยจะขายหมื่นสองครับ
หมื่นสอง นะครับ อยากขายหนึ่งหมื่นสองพันบาทครับเป็นงัวน้อยครับอยู่ประมาณเม็ดหนึ่งครับทายกันได้อยู่ประมาณเม็ด นะครับเป็นตัวผู้ นะครับสิบสองราคาบนห้องนะครับตัวนี้สามสิบสามห้าร้อยเป็นตัวเมีย อ่า ไอ้เทิกใหญ่โมแม่นได้เนาะ <laughs> นี่
ของผู้ใด
จากของผู้ใดว่าสันนะครับเอาอยู่บ้านไหน
อยู่พลสวรรค์ครับ
โพนสวรรค์นะครับนครพนมเนาะ
ครับผม
เอาฝากเบอร์ให้ผมได้
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกสามสี่
หกสามสี่
สี่สองแปดเจ็ด
สี่สองแปดเจ็ดนะครับซื้อห้อยอย่างครับผม
ห้อยจื้นครับ
ห้อยจื้นนะครับโพนสวรรค์นครพนมเนาะอ่ามือนี้เพิ่นมีสองตัวครับตัวนั้นเป็นตัวผู้น้อยครับ กระสูงประมาณเมตรหนึ่งประมาณนี้แหละครับอ่าอันนี้ก็เป็นแม่แยกลูกไปนะครับสามสิบสามห้าร้อยนะครับผมเอาขอบคุณครับห้อยจื้นครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบอกราคาให้เราได้ทราบกันในช่วงนี้ครับ เอาย่างเลาะครับ เดี๋ยวหาย่างมาทางนี้ต่อ เอา นี่ สวัสดีครับพ่อเอกได้มาบ่มื้อนี้พ่อเอก
สวัสดีครับ ขายขายแล้วครับ
ขายหมดแล้วมามื้อนี้
ขายสามเหลือหนึ่งเอาขึ้นรถไว้แล้ว
เอาขึ้นรถไว้แล้วเป็นตัวผู้เนาะ
มีงานมีเวียกในเฮือนครับ
อ่าก็เลยเอาขึ้นไว้แล้ว เตรียมเมื่อแล้วนะครับของห้อยเอกเพิ่นเอาเพิ่นหมานอยู่มื้อนี้ห้อยเอก
ขายอยู่ครับ
อ่านะครับผมเอาขอบคุณแล้วครับห้อยเอกครับครับครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ก็แล้วแต่เขาแล้วก็เบิ่งเอาในตู้มัน
กับพอสมควรนะครับพี่น้องนะครับกับสำหรับไอ้ พี่น้องเฮาที่เกษตรกรที่เขามาหาซื้อนะครับอยู่ตลาดท่าแร่นะครับก็มีพอสมควร นะครับ หนาแน่นดีครับนี่แล้วก็อบอุ่นดี นี่ อันนี้ก็พี่น้องเพิ่นก็นับดังไฟผิง อย่างฮ้อนเลยอย่างหนาว
เพราะว่านำเพื่อมันสุกี้เนาะ
นี่
หัวมันนะ
นี่ครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่หลายๆท่านนะให้ความสนใจนะครับสำหรับตัวนี้เป็นเล่ ตัว ตัวผู้นะครับเล่ตัวผู้นะครับ
แม่
อืม
งานน่ะบ่ทันโดนไส้
นะครับแต่ท่านสนใจอยู่ครับ เปิดเวลาเท่าไหร่พ่อ สี่หมื่นหกบาทนะครับ เป็นเล่ตัวผู้ครับพี่น้องนะครับสี่หมื่นหกพันบาทนะครับ พี่น้องเฮาเบิ่ง นะหลายหลายคน พอสมควร สี่หมื่นหกพันบาท นะครับ อ้วนท้วนดี อ้วนดีนะครับเนาะใหญ่ดี นะครับ นี่ นะครับ ราคาห้องครับสี่หมื่นหกพันบาท นะครับ เป็นไดเจ้สำหรับตัวนี้ <laughs> บอสู่ราคาเพิ่นนะครับเอ้าราคาเพิ่นห้องไว้ครับสี่หมื่นหกพันบาทนะครับเป็นตัวผู้ นี่พร้อมคุ้นเลยเนี่ย นะครับอยู่บ้านใดครับพ่อ บ้านอย่างนะ
วัดปุ่งน้อย
บ้านปุ่งน้อยโพนาแก้วว่ะ บ้านปุ่งโพนาแก้ว อ่า
ก็เลยบ่อยากเข้า
<laughs> นะครับสี่หมื่นหกพันบาทครับพ่อเป็นห้องไว้นะครับงัวอยู่บ้านปุ่งน้อยครับโพนาแก้วนะครับเอานะครับเป็นตัวผู้นะครับ คุ้นได้พี่น้องนะครับใหญ่โตพอสมควรสำหรับตัวนี้นะครับงามพร้อม อ่า มีเบอร์ป่ะพ่อ
จื้อบ่ได้นี่นะ
ชื่อบ่ได้นะครับซื้อ
เบอร์โทรบ่ได้
อ่าซื้อห้อยยังครับ
ห้อยดำ
ห้อยดำบ้านปุงน้อยเนาะ ห้อยดำปุงน้อยครับโพนนาแก้วนะครับเอานะครับลองไปสอบถามเบิ่งครับไปบ้านปุงน้อย นะครับนี่ ขักของเพื่อนอยู่ครับเนี่ยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นชาโลเล่ นะครับอันนี้เลยเนาะพ่อเนี่ย บ่เว้าอ๋อพ่อเพิ่นเว้าบอกราคาได้บ่
ได้อยู่ราคา
ได้ไปได้พ่อ สามสิบสี่ตัวนั่นเดีย
ตัวนั้นก็สามสิบ
สามสิบสามสิบสี่กับสามสิบนะครับนี่ อ่าครับโบเป็นเนี่ย <laughs> อ่า นะครับเอาสามสิบสี่กับสามสิบนะครับอ่าพอได้ทราบราคาครับเป็นเล่ นี่ตัวผู้โอ้ยอ้วนคัก
ตัวผู้ตัวผู้ครับตัวผู้
งามของเพื่อนครับสำหรับตัวนี้ เออครับ
ชมได้เด้อครับเด้อ
เออคักของเพื่อนอยู่ครับนี่สามสิบสี่ ตัวนั้นสามสิบพี่น้อง นี่สามสิบสี่ คักดีพี่น้อง นี่ เบิกกล้ามเนื้อมันครับนี่ส่วนท้าย อ่า นะครับตัวนั้นสามสิบ โอ้คักคักคักพี่น้องนะครับ งัวสิบเดือนเอ้าพ่อเพิ่นบอกกล้องว่าสัน <laughs> อ่าพ่อเพิ่นบ่อยากเข้ากล้องครับพี่น้อง อ่านี่ครับเอาย่างไปพี่น้อง นะครับโซนทางนี้ก็จะเป็นชาโลเล่เยอะครับมากเยอะครับ นะครับบรรยากาศยามเช้าครับผมย่างหล่อไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับ สอบถามราคาให้พี่น้องนะพอได้ทราบในช่วงนี้ นะครับ เอา
สามหมื่นห้าพันครับ
สามสิบห้าสำหรับตัวนี้เนี่ย
ครับครับ พอพันตัวใหญ่ๆนี่นั่น
นะครับ เป็นนะครับสีเทา นะครับสีเทาออกโบสเต็มเลยครับพี่น้องนะครับนี่
สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้า เป็นตัวผู้ครับพี่น้องนะครับ เป็นตัวผู้ พอพันได้คุ้นได้นะครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตามันนะ
แม่ว่าแต่
นี่ สามหมื่นห้าพันบาท นะครับ งามของเพื่อนกับพี่น้องสีสันก็คัก นี่ อยู่บ้านไหนพ่อ
สีสงครามครับ
อยู่ศรีสงครามนายห้อย
สุขกัน
อ่า อยู่ศรีสงครามนะครับมาตัวเดียวหนูว่าพ่อมันเนี่ย
สองตัวครับ
ทางไหนเนี่ยอยู่อยู่ทางพุ่นนะอันนี้เพิ่นจูงมาทางพี่พี่น้องนะครับมีเบอร์ว่าพ่อฝากผมเนี่ย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดห้าหก
เจ็ดห้าหก
แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ด
แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเนาะพ่อ
ครับผม
นะครับตัวนี้สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่น สามหมื่นห้าพัน
ครับ
<laughs> ตันคือเจ้าของเจมันเนาะ อ่า เอานะครับ เป็นตัวผู้ครับพี่น้องนะครับ อ่า
ได้ข่าวอยู่เรื่อยได้อ้ายเขาให้ข่าวน้ำอยู่บ่มีงัวเขาก็ให้ข่าว
<laughs> สวัสดีครับผม ได้มาว่าวันนี้เลย
มื้อนี้ไม่ได้มาจากโต
ว่า
แล้วได้มาสองโตขายหมด
ขายไปหมดแล้วเนาะอ่านะครับ ผมนี่นะครับ ห้อยเพิ่นอยู่ทางเอ่อ นาคูครับ นาคูกาฬสินธุ์นะครับ ก็จะเป็นงัวไทยเฮางัวกลางเฮาเนาะเอาโอเคครับผม นี่ครับ งวดหน้าครับเกิดเป็นว่า
ตั้งแต่มาฮอดผมว่าตัวนั้น
นี่ ย่างต่อพี่น้องนะครับ มาโซนนะพี่ เอา สวัสดีครับไอ้มืดครับ ได้มาบ้อมาเนี่ย
เอามาสามตัวขายตัวหนึ่งแล้ว
ว่าเหลือตัวใดเนี่ย
สองกับตัวแดงกับตัว เล่โล้นนั่น
เรือเละอ๋อโลนอยู่พุ่นตัวพุ่นนะครับ
ครับ
มีราคาเท่าไหร่เนี่ยไอ้มืด
ตัวนั้นห้องสามสิบสาม
สามสิบสาม
ตัวนี้ห้องสามสิบแปดห้าร้อย
สามแปดตัวนี้นะครับแดงนี่เนาะ
แม่แดงครับ ครับครับครับ
กับโลนโลนพุ่นครับพี่น้องนะตัวนั้นครับ ทางพุ่น ได้มาสามตัวขายไปตัวหนึ่ง
ครับ
นี่
บ่ได้ได้ประเด็นหรอก
อ่า ตัวผู้ตัวแม่ตัวนี้ เป็นตัวเมียเนาะไอ้มืด เป็นตัวเมียครับของห้อยมืดเพิ่น สามสิบ เท่าไหร่
สเปดห้าร้อย
สามแปดห้าร้อยตัวนี้ นะครับ
ติดโบส
สามแปดห้าร้อยเป็นตัวเมียนะครับ แล้วก็โลนนี้ สามสิบ สามสิบสอง นะครับหอยมืดครับ เป็นเล่โลน สามสิบสอง เป็นตัวเมียคือกันครับ เป็นแม่สาวไวยมืด
ครับแค่สองเล่ม
แค่สองเหลี่ยม
แค่สองเล่มหมดทั้งสองตัว
ทั้งสองตัวเลย เอางามของเพื่อนอยู่ได้ตัวนี้ เอานะครับ ขอให้มืดครับ ได้มาสองตัว พอได้เบิ่งมือเนี่ย
ครับ
นี่พอได้เบิ่ง นะครับ ประมาณสามสิบไปปลายได้ปะสูง
น่าจะได้
น่าจะได้เนาะสามสิบไปปลายไปสี่สิบหน่อยมือเนาะสำหรับตัวนี้สามสิบกว่าครับบขาดครับพี่
สามหาบขาดมั้ง
อืม เอานะครับคอยมือครับมีสองตัวครับ กับแดงนี่สาวแปดเนาะ
สามสิบ
อ่าอันนี้สาวแปดพี่น้องนะครับ เป็นแม่สาวทั้งหมดเลยนะครับ เอาทิ้งท้ายครับขอเบอร์ไอ้มืดไว้ครับฝากเบอร์ไอ้มืด
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สี่เก้าหกเจ็ด
สี่เก้าหกเจ็ดนะครับในห้อยมืดกกกระพุงครับผมอ่ามื่อนี้เหลือสองตัวให้พี่น้องได้เบิ่งกัน
ครับผม
สอบถามราคานะคันหมักคันสนใจก็ได้แม่เล่นี่ก็ติดต่อมันไปได้ครับผมเอาโอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสำหรับ อี พี นี้นะครับเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเจอกันต่อ อี พี หน้านะครับอ่า อย่าลืมเลยกันครับเบิ่งแล้วฝากกดติดตามและกด subscribe ให้แน่นะครับเป็นกำลังใจในทำในการทำคลิปครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเบิ่งกันต่อ อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ